สวัสดีค่ะ เจอกันอีกหนึ่งช่วงนะคะ ยังไม่ได้เป็นนางแบบนะคะ <laughs> ในช่วงนี้นะคะ อย่างที่สัญญากันไว้ค่ะว่าเราจะมีกิจกรรม Workshop นะคะนี่เลย เป็น บ้านไหนเรียกถุงก็ได้ บ้านไหนเรียกกระเป๋าก็ได้ แต่น้องแนนว่ามันใหญ่เกินถุงจริงนะคะทุกท่านเป็นถุงผ้าจากผ้าขาวม้านะคะ ตอนนี้เรายังรับสมัครสมาชิกอยู่นะคะ ที่จะมาร่วมกิจกรรม Workshop ทำถุงผ้าจากผ้าขาวม้าค่ะ ซึ่งในทุกๆวันเราจะมีกิจกรรม Workshop นะคะแบบนี้ในช่วงเวลา 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นการประดิษฐ์อะไรเนาะเดี๋ยวมาติดตามกันได้ค่ะ แต่สำหรับตอนนี้นะคะท่านไหนที่สนใจนะอยากจะร่วมกิจกรรม Workshop นะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญนั่งประจำที่ได้เลยเจ้าหน้าที่ของเราขออนุญาตเดินไปนะคะ ด้านนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ของเราได้เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วมักสีใดนะคะชอบสีอะไรนะคะ <laughs> ชอบสีอะไรเชิญนั่งที่สีนั้นได้เลยนะคะ ซึ่งกิจกรรม Workshop ค่ะ ฟรีนะจ๊ะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ฟรีจ้ะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาผลงานของเรากลับไปที่บ้านได้ด้วยนะคะ ซึ่งมีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับสมาชิกผู้สนใจกิจกรรม Workshop วันนี้จ้ะพี่จ๋าอันเฮ็ดกระเป๋าผ่าบ่จ้าเฮ็ดแล้วแล้วเอากลับบ้านได้เด้อ ทำฟรีค่ะเป็นกิจกรรม Workshop มีทุกวัน เมื่อวานนี้เราทำ Workshop เป็นพวงกุญแจไดโนเสาร์จากผ้าขาวม้านะคะน่ารักมากไดโนเสาร์น้องแนนคอแตกค่ะตะเข็บแตก <laughs> ทำเองนี่แหละ แล้วก็เป็น คือฝีมือเนาะฝีมือเดี๋ยวให้สมาชิกนะคะโอ้โหวันนี้โหผลการตอบรับดีมากเลยอ่ะเชิญนั่งเลยนะคะท่านไหนสนใจกิจกรรม Workshop เดี๋ยวเราจะมาเจอกันค่ะกับท่านวิทยากรของเรานะคะคนที่จะมาสอนพี่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ยทำกระเป๋าผ้าถุงผ้าจากผ้าขาวม้านะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ฟินดังๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ทำไมอาจารย์ไม่เดินแบบมาล่ะคะ <laughs> อาจารย์บอกว่าพอเถอะ อาจารย์สวัสดีนะคะ เมื่อวานนี้เจอกันหนึ่งรอบนะคะ แต่พอดีว่าเมื่อวานเวลาอาจจะกระชั้นชิดนิดนึงน้องแนนอยากจะรู้จักกับอาจารย์มากกว่านี้ค่ะอาจารย์ขาอาจารย์ฟินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปกติอาจารย์สอนที่ไหนอะไรยังไงแบบไหนเดี๋ยวน้องแนนให้ยืมไมค์น้องแนนดีกว่าน่าจะดังกว่า
ไหมคะ
ได้ยินบอกค่ะ
ดีไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวน้องแนนให้ยืมไมค์น้องแนนก่อนขออนุญาตค่ะ
ค่ะ ค่ะ ครูฝิ่นก็อยู่ที่ขอนแก่นนะคะ ปกติจะรับแค่งานวิทยากรภายนอกแต่ว่าไม่ได้สอนประจำค่ะ เพราะว่ามีอาชีพหลักอย่างอื่น ค่ะ
อาจารย์คะทีเนี้ยนะคะ อาจารย์ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะคะที่มาจากงานพวกงานผ้าน้องงานผ้าไทย อาจารย์ว่าวันนี้ ลูกๆของเรานักเรียนจริงเนาะนักเรียนจะทำยากไหมอาจารย์ว่านักเรียนจะแบบทำได้เลยไหมเรา
ว่าไม่ยากเพราะว่ามีเส้นตรงอย่างเดียวเมื่อวานใช้โค้งเยอะไปหน่อย
อ๋อวันนี้อาจารย์บอกว่าอุ้ยนักเรียนทำง่ายแน่นอนเพราะว่าเส้นตรงอย่างเดียวเมื่อวานนะคะไดโนเสาร์ ขาสองข้าง
ตาด้วย
หาง ลูกกระตาด้วยนะคะแล้วก็เย็บแล้วก็ไม่พอมหกรรมผ้าทออีสานสู่สากลนะจ๊ะประจำปี 2564 จัดขึ้นโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ค่ะเดี๋ยวตอนนี้ยังรับสมาชิกเพิ่มอยู่นะคะเหลืออีกเท่าไหร่ที่ มีจำนวนจำกัดเพราะว่าในเรื่องของการเว้นระยะห่างปลอดภัยค่ะ social distancing นะคะ ถ้าไม่มีดิฉันจะนั่งแล้วนะคะ <laughs> พี่จ๋าทำกระเป๋าผ้าไหมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายทำเสร็จเอากลับบ้านได้เลยนะคะตรงนี้เหลือ2ที่ตรงนี้เหลือ1ที่
ผ้าขาวม้ากล้องอยู่ทางไหนเอ่ย ถุงผ้าขาวม้าวันนี้ครูฝิ่นรัดขั้นตอนให้หมดแล้วค่ะ โดยการติดสายมาให้ติดตำแหน่งสายมาให้แล้ว เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมาเนาหรือว่ามา เก็บงานทีหลัง ทีนี้วิธีเย็บของเราวันนี้จะเป็นการเย็บแบบเข้าถ้ำเพื่อที่จะซ่อนพวกรอยตะเข็บความไม่เรียบร้อยทั้งหลายด้านในเพื่อเพิ่มความแข็งแรง แล้วท้ายที่สุดก็คือพับปากเย็บ พับปากเย็บเพื่อซ่อน ริมผ้านั่นเอง ค่ะ ตามลำดับนี้เลยนะคะ เราจะเริ่มจากขั้นตอนแรกก่อนค่ะ ด้นตะลุยริมซ้ายและขวาห่างเข้ามาประมาณครึ่งเซนติเมตรเท่านั้นค่ะ สวัสดีคุณแม่ เราก็เริ่มร้อยเข็มกันก่อนเลยค่ะ มีการเย็บสองแบบก็คือด้นตะลุยกับด้นถอยหลัง การด้นตะลุยก็คือการแทงขึ้นแทงลงเหมือนการเนาแต่ว่าใช้ตะเข็บถี่นะคะ ถี่ในที่นี้ก็ประมาณ ครึ่งเซนติเมตร นี่นะคะ ค่ะเลือกได้ ค่ะ อันนี้พื้นฐานค่ะ เราสวมเข็มเลยค่ะ เราคลายเส้นแล้วเราก็ จริงๆเราจะด้นถอยหลังให้มัน รอยเย็บด้านถูกก็อยู่ด้านหน้า เย็บถอยหลังจากด้านหลัง ค่ะ แล้วก็ยาวรอบใบเลย โอเคค่ะ เราอยากเนาก่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรารีดเอาค่ะ นี่ค่ะเตารีด รีดให้คงไว้อะค่ะ ให้มันเส้นให้เรา เราถึงสายเนี่ยเราจะต้องพับครึ่งไว้นะคะ แล้วเราเย็บผ่านแบบนี้ แล้วทีนี้ด้านบนเส้นบนเนี่ยต้นตะลุยธรรมดาไป
นี้นะคะ เดี๋ยวท่านไหนที่
สองครั้ง
ร่วมกิจกรรม Workshop อยู่นะคะ ก็เราจะยังคงให้คุณสามารถที่จะทำ Workshop กันต่อได้นะจ๊ะ อันมองไหนยิบว่ากันได้แล้วกันยิบต่อได้เด้อค่ะเด้อยิบพะนะ <laughs> ไทยไหนคะเนี่ยมี แต่อันฉันคิดว่าอันมีคนอยากหูแน่นอนว่าอันพิธีกรนี่ไทยไหน ร้อยเอ็ดนะคะ <laughs> ร้อยเอ็ดเพชรอีสานค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านนะคะได้เย็บกระเป๋าเย็บถุงผ้ากันต่อส่วนท่านที่เพิ่งมาใหม่นะคะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะ เราจะมีกิจกรรมด้านบนเวทีเป็นแฟชั่นโชว์นะจ๊ะหล่อมากๆเลิศมากๆ โดยนายแบบนางแบบค่ะหนุ่มหล่อสาวสวยที่จะมาโชว์เครื่องแต่งกายต่างๆในงานของเรานะคะ ที่ล้วนแต่เป็นลายผ้าทอพื้นบ้านนะคะ พื้นเมืองของภาคอีสานบ้านเรา ซึ่งงานนี้นะจ๊ะมหกรรมผ้าทออีสานสู่สากลค่ะ ถือว่าเป็นงานที่งานแสดงผ้าทอที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยนะจ๊ะไม่อยากให้ทุกท่านพลาดกันค่ะ กิจกรรมบนเวทีเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งมาเริ่มกันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ให้เวลามิตรรักแฟนเพลงนะจ๊ะได้มาจับจองที่นั่งก่อน อันข้างหน้าแถวหน้าสุดนี่50,000เด้อค่ะ <laughs> ยอมว่าเล่น50,000แต่ นี่ท่านที่ทำ Workshop วันนี้คือแบบว่า คุณได้สิทธิ์ VIP สุดๆ